วันนี้ก็พามาดูร้าน Dollar Tree นะคะ ก็จะเป็นทุกอย่างขาย $1 นะคะ ก็น่าจะเหมือนบ้านเราที่ร้าน 20 บาทอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ก็ เหมือนอะไรอะไดโซสินค้าราคาเดียวทั้งร้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองมาเช็คกันว่าจะมีของดีไหม นี่ข้างในร้านนะคะ อันนี้คือใกล้จะวันชาติแล้วนะคะ 4 of July เขาก็จะมีขายของเกี่ยวกับธงชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้จะวันชาติแล้ว นี่นะคะ 1 เหรียญ ก็ประมาณ 35 บาท เดี๋ยวเอาไปสักหน่อย อันนี้รองเท้านะคะ เมืองไทยน่าจะถูกกว่า นี่เป็นฮาวายนะคะ อุปกรณ์ฮาวายเพราะช่วงนี้ summer อันนี้ที่ใส่น้ำ นี่ค่ะ 35ล็อกนี้ก็จะเป็นขายการ์ดนะคะ 2 แผ่น 1 บาทนะคะ ไม่ 1 บาท 1 เหรียญ การ์ดแต่งงานก็ตก แผ่น ละประมาณ 15 บาท แล้วก็มีอุปกรณ์ ปาร์ตี้ต่างๆนะคะ จานนี่ นี่ก็ 1 เหรียญ เป็นเซตกระดาษ บางอย่างก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่สำหรับเด็ก ของเล่นเด็กก็มี มันก็1 เหรียญนะคะ เจจะมาซื้ออันนี้ นี่ 1 เหรียญ35 บาทนะคะ มันเหมือน เอแคร์บ้านเรานะคะ แต่ว่าแช่แข็ง อร่อยดีค่ะ ข้างในมี8 ชิ้น นะเขาก็จะมีเบอร์เกอร์ มีไอศครีม ก็ราคา1 เหรียญนะคะ พลาสติกต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนของบ้านเราที่แบบร้าน20 บาททุกอย่าง เจกำลังมองหาน้ำยาเช็ดกระจก เจอแล้วนี่1 เหรียญ ทำบราวนี่นะคะ แค่เอานี้ไปแล้วก็ใส่ไข่ ใส่น้ำตาล ใส่ไข่ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำ อบได้แล้ว บางอย่างที่นี่ก็ง่ายสะดวกนะคะ นี่คุกกี้ก็จะมีแป้งผสมมาให้เรียบร้อย อันนี้สำหรับจิ้มพวก fish and chips นะคะ นี่ แล้วก็ ketchup 1 เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะ ลูกอมขนม คาราเมล อันนี้อร่อยมากนะคะ มันก็ไม่ใช่ยี่ห้อเลยนะคะมันก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ก็ทานได้แหละ แล้วก็มีน้ำ อัดลมต่างๆ ไม่ใช่ยี่ห้อที่เรา คุ้นเคยแต่ว่ามันก็โอเค ทานได้กินได้ ตัวนี้ก็เป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ ก็1 เหรียญเหมือนกัน ก็จะมี นี่ หลายอย่าง BB ครีมมี ลิป กระดาษเช็ด cotton bud ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยานะคะ แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก อันนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นนะคะ 3 แพ็คต่อ $1 นะคะ ก็เอาเหมือนกับ ใส่ในไมโครเวฟนะคะ ก็ทานได้เลย นี่ถูก บางอย่างก็ถูก ตัวนี้ก็เป็นพวกกรอบรูปนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านหรืออะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน รถนะคะ นี่อันนี้น้ำหอม เอาห้อยไว้ที่รถ เจซื้ออันนี้ไป เพราะรถเจสีแดงนะคะนี่ ก็เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายตังค์กันนะคะ น่ารักเชียว มีไพ่เลย มาวิน $1 ครับ
Gonna use $1.
เราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ ทั้งหมด 15 เหรียญ $15 yeah. ก็ได้ของมาทั้งหมดประมาณ 14 ชิ้น ของบางอย่างก็จะมี tag บางอย่างก็จะไม่มี tag นะคะ น่าจะได้มา 13 ชิ้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็$1นะคะ ดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหม Can you put on in here? นี่ I like it. สวยเลยค่ะ งั้นวันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่า กลับบ้านกัน นี่คือร้านนะคะ Dollar Tree นะคะ